สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพ เพจตำรวจป่าติดตามข่าวหลวงตาบุญชื่นธุดงค์9วัดนมัสการ9พระธาตุวันนี้ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธจาริกออกจากพระธาตุศรีคูณอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม มุ่งหน้าสู่พระธาตุพนมด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าวบวกกับระยะทางที่ห่างไกลหลวงตาต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างสูงและแล้วก็มาถึงพระธาตุพนมอำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางพี่น้องสาธุชนมาต้อนรับถวายน้ำดื่มกันอย่างเนืองแน่น แล้วหลวงตาได้เข้าไปกราบนมัสการพระธาตุพนมด้านใน ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งแผ่นดินอีสาน พระธาตุพนมที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาของชาวจังหวัดนครพนมมาตั้งแต่โบราณกาล สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลประมาณปีพ.ศ. 8 ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เจริญรุ่งเรืองประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้า ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำโขง กระทั่งเวลา 18 นาฬิกาหลวงตาได้นำญาติโยมทำวัดเย็นเสียงสวดมนต์เย็นดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณวัด มาถึงภาคเช้าหลวงตาทำวัดเช้าและออกบิณฑบาตฉันอาหารเช้าให้ศีลให้พรแก่ญาติโยมแล้วออกเดินธุดงค์ต่อไปยังอำเภอเรณูนคร สำหรับพระธาตุพนมเป็นลำดับที่ 5 ที่หลวงตาได้เข้ากราบนมัสการ พูดถึงพระธาตุพนมวรวิหารเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรวิหารปัจจุบันมีพระเทพมุนีเป็นเจ้าอาวาส ประดิษฐานณริมฝั่งแม่น้ำโขงถนนชยางกูลบ้านธาตุพนมตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ หลวงตาได้กราบนมัสการผ่านมาแล้ว5พระธาตุและวันนี้ 15 มีนาคม 2565 หลวงตาจาริกธุดงค์ไปยังพระธาตุลำดับที่ 6 คือพระธาตุเรนู อยู่ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม ระยะทางห่างประมาณ 15 กิโลเมตรก็คาดว่าหลวงตาจะใช้เวลาไม่นานนักก็จะถึง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลวงตาสามารถเดินได้ในวันเดียวแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนที่มารอเฝ้าถวายน้ำดื่มตลอดรายทางติดตามต่อไปหลวงตาจะถึงเมื่อไหร่จะนำมารายงานครั้งต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข อย่าลืมกดติดตามเรามีข่าวใหม่ให้ทุกวัน มาถึงข้อคิดจากหลวงตา เรื่องเตรียมตัวให้ดี หากยังไม่ถึงเวลาก็ควรที่จะเตรียมตัวให้ดี เพราะเมื่อถึงเวลาแล้ว นั่นก็หมายความว่าหมดเวลาเตรียมตัวแล้ว และทั้งหมดที่เราได้เตรียมตัวไว้ก่อนหน้านี้ คือทั้งหมดที่เราจะใช้เพื่อต่อสู้กับปัญหาและสร้างโอกาสนำพาชีวิตของเราให้ข้ามผ่านทุกสิ่ง มีผู้คนมากมายที่ใช้ชีวิตอย่างประมาท ไม่เคยเตรียมตัวในเวลาที่ต้องเตรียมตัว ผลลัพธ์ก็คือความทุกข์ ทุกข์ใจท้อใจ ได้แต่ถามตัวเองว่า ฉันจะทำอย่างไรดี ฉะนั้นแล้วอย่าลืมเตรียมตัว โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ